สวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆคะวันนี้นะคะ ก็มาวันนี้นะคะ น้อง A4 ของเรานะคะ A4 สีขาวนะคะ ก็จะไปอยู่กับเจ้าของใหม่แล้วนะคะ รุ่น A4 นะคะ สีที่เป็นที่ชื่นชอบสำหรับวัยรุ่นเลยนะคะ นักศึกษานะคะ ก็จะมี2สีนะคะคือสีกากีแล้วก็สีขาวตรงนี้ละค่ะ วันนี้ละค่ะนะคะ คือว่าถ้ามีออเดอร์เมื่อไหร่ก็จะ หมดสต็อกเลยนะคะบางทีก็ต้อง รับ pre-order ไว้ก่อนนะคะ แม่ๆก็จะรับเป็นหน้าที่ ที่จะแพ็คสินค้านะคะ เดี๋ยววันหลังแม่ๆจะมาเล่าให้ฟังว่าทำไม เราถึงเปิดร้านกระเป๋าถักและทำไมต้องชื่อฌเฌอนะคะ ความเป็นมาของฌเฌอมาได้อย่างไรนะคะแม่ๆเคยเกริ่นไปครั้งหนึ่งแล้วมั้งตอนสมัยที่แรกๆที่แบบนี้แหละนั่งแพ็คแล้วก็นั่งพูดคุยไปด้วยนะคะ ก็เพลินๆดีนะคะนั่งทำไปด้วยก็นั่งพูดคุยไปด้วย เพลินไปอีกแบบนึง ตอนนี้ร้านฌเฌอก็พยายามจะหากระเป๋าที่คอลเลคชันใหม่ๆนะคะทรงใหม่ๆนะคะ แต่ว่าตายตัวของเราก็จะมี3แบบนะคะก็ A4 Vintage แล้วก็น้องจิ๋วนะคะเราก็จะทำมาตรฐาน3ทรงนี้นะคะ3รุ่นนี้แต่รุ่นอื่นก็มีมาแจมๆนะคะเช่นทรงน้องย่ำย่ำนะคะก็จะมาก็ขายดีอีกเช่นกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะน้อง A4 นะคะ A4 สีครีม450 บาทนะคะ สวัสดีค่ะไว้เจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ